พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็รออีกแป๊บนึงไม่ได้หรือไง
คำว่าแป๊บหนึ่งของพี่มันนานจะให้ผมพูดดีๆเรื่อยโยนพี่ออกไป
ความบันเทิงมันฝังใจ เพราะบัตรเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปี เมืองไทยประกันชีวิต
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็รออีกแป๊บนึงไม่ได้หรือไง
คำว่าแป๊บหนึ่งของพี่มันนานจะให้ผมพูดดีๆเรื่อยโยนพี่ออกไป
ความบันเทิงมันฝังใจ เพราะบัตรเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปี เมืองไทยประกันชีวิต